วันนี้มีเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom นะ พรุ่งนี้มีปาร์ตี้รวมรุ่นเพื่อนโรงเรียนเก่าผ่าน Zoom ค่ะ อาทิตย์หน้ามีประชุม Zoom กับเจ้านายค่ะ ยุคโควิด อะไรๆ ก็ทำผ่าน Zoom ไปหมดค่ะ แต่เคยไหมคะ จะใช้งานแต่ละทีงงไปหมดค่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าตรงไหน เปิดกล้องยังไง หรือว่าเปิดเสียงยังไง ถ้าพี่ๆกำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะ วันนี้น้ำหวานมีวิธีการเข้าใช้งาน Zoom ง่ายๆ มาฝากพี่ๆกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในรูปแบบของการเข้าใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตกันก่อนค่ะ ซึ่งน้ำหวานรับรองว่าถ้าพี่ๆดูคลิปนี้จบนะคะ จะใช้เป็นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหวานยังแฮปปี้ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Zoom คืออะไรนะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่น้ำหวานจะมาสอนในวันนี้ค่ะ คือแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ค่ะ เป็นโปรแกรมประชุมออนไลน์นะคะ ที่มีฟังก์ชันต่างๆ เพื่อรองรับให้การประชุมของเราง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ การติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับพี่ๆที่ใช้ iOS นะคะ หรือ Apple ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ผ่าน App Store ค่ะ ส่วนพี่ๆคนอื่นๆนะคะ ที่ใช้โทรศัพท์รุ่นอื่นๆของ Android ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะ ให้พิมพ์คำว่า Zoom นะคะ ลงไปในช่องค้นหาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดคำว่าติดตั้งค่ะ วิธีการใช้งาน Zoom นะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตมีหลากหลายวิธีค่ะ โดยหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องล็อกอินก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยค่ะ โดยวิธีแรกนะคะ คือวิธีการกดจากลิงก์ค่ะ คือมีเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าเป็นเจ้านายของเราส่งลิงก์นะคะ การเข้าประชุมมาให้กับเราค่ะ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นี้เพื่อเข้าสู่ห้องประชุมได้ทันทีเลยค่ะ พี่ๆนะคะสามารถตั้งชื่อที่จะปรากฏให้กับคนอื่นๆในห้องประชุมเห็นได้นะคะ น้ำหวานก็จะใช้คำว่าน้ำหวานยังแฮปปี้เลยค่ะ แล้วพี่ๆก็สามารถกดคำว่าโอเคนะคะ แล้วก็รอเจ้าของห้องประชุมเชิญเราเข้าห้องประชุมได้เลยค่ะ วิธีที่2นะคะ คือวิธีการกรอก Meeting ID ค่ะ อย่างแรกให้พี่ๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Zoom ก่อนนะคะ เรายังไม่ต้องล็อกอินเลยค่ะ พี่ๆจะเห็นปุ่มสีน้ำเงินอันใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือปุ่ม Join a Meeting ค่ะ ให้พี่ๆกดคำว่า Join a Meeting นะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่ตัวเลข Meeting ID นะคะ ที่เรามีพี่ๆเพื่อนๆที่สร้างห้องประชุมไว้แล้ว เขาก็จะส่งตัวเลขชุดนี้มาให้เราค่ะ เราก็สามารถใส่ตัวเลขได้เลยค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเรานะคะต้องการที่จะเป็นเจ้าของห้องประชุมเองเป็นหัวหน้าการประชุมนะคะ เปิดห้องประชุมเองค่ะ อันนี้เราจำเป็นต้องล็อกอินนะคะ
ให้พี่ๆนะคะกด Sign in หรือ Sign up โดยสามารถเข้าใช้ง่ายๆ ผ่านการล็อกอินด้วย Google นะคะ หรือว่า Facebook ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำหวานก็จะกดเลือกอีเมลที่น้ำหวานต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นกดคำว่า Launch Zoom อีกครั้งนะคะ เมื่อแอปเด้งพาเรามาที่หน้านี้นะคะ ให้เรากดคำว่า New Meeting ค่ะ ซึ่งเป็นปุ่มรูปกล้องวิดีโอสีส้มนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วค่ะ ให้เรากดคำว่า Start a Meeting ได้เลยค่ะ พอเมื่อเราเข้ามาถึงนะคะ ก็จะมีเราอยู่คนเดียวในห้องใช่ไหมคะ เพราะเรายังไม่ได้เชิญใครเข้ามาอยู่ในห้องประชุมเดียวกันกับเราค่ะ ให้พี่ๆนะคะ กดคำว่า participant พี่ๆจะเห็นปุ่มด้านล่างค่ะ เป็นปุ่มคำว่า invite นะคะ ให้พี่ๆกดที่ปุ่มคำว่า invite ได้เลยค่ะ เมื่อกดขึ้นมาแล้วนะคะ จะมีรูปแบบให้เราเลือกส่งห้องประชุมนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งทางข้อความนะคะ Messenger Facebook ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอีเมล หรือว่าที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือ copy invite link ค่ะ เพื่อที่จะส่งลิงก์นี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆค่ะ เอาไปก๊อปวางนะคะ ใน LINE ของเพื่อนๆก็ได้ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้รับคำเชิญให้เข้าห้องประชุมนะคะ สามารถกดเข้าห้องได้ตามวิธีเดียวกันกับที่สอนไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ
สำหรับการใช้งาน Zoom นะคะเป็น free version แอปจะจำกัดระยะเวลาในการใช้งานของเราค่ะ อยู่ที่ครั้งละ 40 นาทีค่ะ เมื่อเรามีห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการเข้าห้องประชุมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าห้องประชุมนะคะ เราต้องมารู้จักกับแถบเครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันกันก่อนค่ะ
เริ่มต้นจากไอคอนบนสุดเลยนะคะ ก็คือไอคอนรูปลำโพงค่ะ ไอคอนรูปลำโพงนะคะ เป็นไอคอนที่ใช้เปิดปิดเสียงในห้องประชุมค่ะ โดยที่ไม่ใช่เสียงของเรานะคะ เป็นเสียงของเพื่อนๆคนอื่นๆที่กำลังพูดอยู่ในห้องประชุมค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการฟังเสียงในขณะนั้นนะคะ ก็สามารถแตะที่รูปลำโพงหนึ่งครั้ง เพื่อปิดเสียงในห้องประชุมได้ค่ะ
ปุ่มถัดมานะคะ เป็นปุ่มที่อยู่ติดกันเลยค่ะ ก็คือปุ่มรูปกล้องถ่ายรูปนะคะ ปุ่มนี้สามารถให้เราใช้สลับกล้องหน้ากล้องหลังของตัวเราเองได้ค่ะ ขยับมาที่ไอคอนแถบด้านล่างนะคะ ไอคอนแรกคือไอคอน Mute ค่ะ ก็คือใช้เปิดปิดเสียงนะคะ อันนี้จะเป็น ไมโครโฟนของตัวเราเองนะ ไม่ใช่ของห้องประชุม อันที่2ค่ะ ถัดมาเป็นรูปกล้องนะคะ ก็คือ stop video ค่ะ เราจะหยุดถ่ายทอดวิดีโอนะคะ เมื่อเราไม่อยากให้คนในห้องประชุมเห็นหน้าเรานะคะ ก็สามารถแตะที่รูปกล้อง1ครั้งเพื่อเป็นการปิดกล้องวิดีโอได้ค่ะ ปุ่มตรงกลางนะคะ ปุ่มแชร์สีเขียวนะคะ เป็นปุ่มที่สามารถใช้ share screen เพื่อให้เพื่อนๆในที่ประชุมเห็นไฟล์งาน คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าเราอยากจะร้องคาราโอเกะพร้อมๆกับเพื่อนก็สามารถแชร์จอเพื่อเปิด YouTube ได้ค่ะ อันต่อมาค่ะ participants ค่ะ ก็คือผู้ที่มีส่วนร่วมอยู่นะคะ มีใครอยู่ในห้องประชุมกับเราบ้างค่ะ ต่อมานะคะ จุด 3 จุดค่ะ หรือ more นะคะ คือ option อื่นๆที่มีให้เราได้เล่นใน Zoom นี้ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นแชทค่ะ พี่ๆสามารถพิมพ์ข้อความนะคะ เพื่อแชทคุยกับเพื่อนๆคนอื่นๆในที่ประชุมได้ค่ะ อันต่อมาที่อยากแนะนำนะคะก็คือ Visual Background ค่ะ เป็นอันที่พี่ๆสามารถเข้ามาเลือกพื้นหลังของเรา ถ้าเราไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ เห็นพื้นหลังห้องของเรา ก็สามารถเลือกเปลี่ยนพื้นหลังได้หลากหลายค่ะ หรือสามารถกดที่ปุ่มบวกนะคะ เพื่อเลือกรูปจากอัลบั้มรูปของเรามาเป็นพื้นหลังก็สามารถทำได้ค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ก็คือการยกมือค่ะ เราสามารถกดยกมือจะได้ไม่ต้องพูดแทรก แล้วก็พอคนเห็นว่าเรายกมือนะคะ เขาก็จะเปิดโอกาสให้เราได้พูดค่ะ หรือพี่ๆอยากจะแสดงความรู้สึกนะคะ อย่างเช่นปรบมือนะคะ ให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังพูดอยู่ก็ได้เช่นกันค่ะ และปุ่มสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปุ่มขวาบนค่ะ ปุ่ม N นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่ม N นะคะ เราก็จะออกจากห้องประชุมแล้วค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถเข้ามาพบปะสังสรรค์กับเพื่อน หรือว่าจะลงคอร์สเรียนออนไลน์ก็สามารถทำได้ไม่ยากแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแอปพลิเคชัน Zoom ที่น้ำหวานเอามาฝากพี่ๆกันในวันนี้ ใช้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ลองใช้แล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แอปไหนดีเทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาวยังแฮปปี้แน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ